เป็นคนป่าหมดละ
บนเขาก็มา กูเจอสองยาว Thank you so much
ได้ปืนแล้ว
อุ้ยทำไมใจร้ายวะ
มันเปิดเราแล้วลูกพี่ระวัง
โดดมาแย่งปืนเลยอะ
ห้าสิบห้าพี่ทีพูดมาได้ไงกูหลุด
แน่นอนกระโดดมาแย่งปืนซองยาวเลย โอ้
กูมิสแกลนมันนั่นน่าละโอ้ย
ย
มันมิสโกแล้ว
ขึ้นมา
เห็นไหม
จะมาเขา
พบศัตรูแล้ว
แอดตบพวกไก่เดียวมุงได้สะเทือนยันโค
โอ้โห ดุกดุกดุกเลยยิงเจ็บจัดเลย ไอ้ลูกพี่ลูกพี่ มันจะตายแล้วลูกพี่ยิงมาหน่อย ยิงมาหน่อย ลูกเป้
แอดเราก็ไปโหดซะแล้ว
ก็ได้
มันจะซ้ำแล้วดีมากลูกพี่มาชุบหน่อยได้ป่ะมินมินดุกดุก มินกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
หน่อย
ร้องไม่เป็นอ่ะ
มีคนเปิดสตรีมปักเสียงสะท้อนนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยแล้วลูกพี่มากๆเลย ลูกพี่ลูกพี่มิสแกนมันนิดลูกพี่ มันตายยังอ่ะ อ๋อตายแล้วคิดว่าจะมิสแกนมันนิดหน่อยอ่ะตัวเนี้ย ใครอ่ะ
พี่ทีเมื่อเช้าแวร์บอกจะเริ่มไลฟ์ในแอปแดง
ใช่ใช่
แอดกูโก้หน่อยอาจจะเกย์อย่างเดียวเลย
เออ โอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ใกล้ดาวแล้วใกล้ดาวแล้วมินตัวนั้นอ่ะ
หนีได้ไงวะ
ขอบคุณนะ
แอดผมเลิกก็ได้ครับ
บนบ้านมันเป็นบ้าน
เอ้ยเอ้ยไอวอลหน่อยลูกพี่ไอวอลไอวอลลูกพี่ไอวอลนะกูจะตายแล้ว ขอซ้ำหน่อยดิตัวเนี้ยขอซ้ำมันหน่อย
คุณนะ
เฮ้ย
โชว์ท่าอะไรดีนะ
แอดแต่ขอทีหนึ่งนะห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสอง
หมดยัง
เยี่ยมเลย
พี่ไอโชว์สปีด แอดกูโก้
เอ้าเอ้า
ไปตรงนั้น
เฮ้ยตีนกันหน่ำเลยลูกพี่
กำลังยึด
ไม่ตายโดนหัวแดงแป๊ดเลย
เชิงเรายังไม่หนาพอเลยอ่ะ
ซ่อมเกราะก่อนไหมห้าสิบห้า
ขอบคุณนะ
เคครับ
เข้าไปได้ปะเข้าไปได้ปะเจ็บหนักมากเลย
ชุบได้ไหม
ดาวแล้วลูกพี่ไปชุบน้องก่อนเลย
ขอบคุณนะ
Double kill.
ชุบได้ปะชุบได้ใช่ปะ มันอยู่ลงรถอ่ะ ใครมีที่โดนที่ดิดอะไรปะ ใต้สะพานเหรอ
ใต้สะพานเต็มเลยพี่ ปัญญาแล้วเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เอ้ยเอ้ยลูกพี่ยิงให้ในฝั่งนู้นอ่ะวรพจน์อ่ะ
พิก ด็อกโกรชิคเก้นแบร์
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอ้โดนซ้ำแล้ว เสียดายปืนจัดเลยอ่ะ
คิวคูลดาวน์อยู่
ไหนอะตาย ตัวน้องหมอกออกตัวหนึ่ง ดาวแล้วดาวแล้ว
พี่โกรธผมไหมครับ
ตัวต้นไม้ ดาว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  ขอรอเลยได้ไหม ดาวแล้วหลังต้นไม้ดาว
เอาข้างล่าง ตัวชั้นเรามีตัวชั้นเรา
เฮ้ยซ้ายเอ้ยขวาเข้า
ยี่สิบเจ็ดเก้า
ขวาเข้าลูกพี่
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ไปไป
คิวคูลดาวน์อยู่
ได้พอชุบได้ไหม
Triple kill.
ไม่ทัน
ขอของหน่อย
ฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นร้อยห้าสิบพี่
เอาเรื่องลูกพี่
แวมา
แวปลอมอ่ะนะ รู้จักแต่แวจริงเว้ย
ไปที่คลังแสง
ไม่รู้จักแวปลอม ไอ้ตีนขึ้นอ่ะ
แวตง
มันยิงมาจากไหนอ่ะ
แววูบกับแววอร์มกับแวจริง
ระวังตัวขวา
พี่ทนาย ทนายแม่งแม่นจัด
ทะลึ่งวัดไม่ได้เลยตัวเนี้ย
ตอนไหนจะตัดผม
โอสามหนึ่งเบสิก
พี่เป็นแต่ระยะใกล้อะระยะไกลไม่น่าไหวอะ
ค่อยๆกระดึ๊บ
เป็นคนป่าหมดละ
บนเขาก็มา
ถึงว่าได้ยินเสียงคนโดดกุ๊ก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 
ปวดฉี่อะโบร ทูน
ขยันเจาะจังเลย
มัว
มึงไม่
โคลี่
เล่นตัวซ้ำ
เบสิกอะลูกพี่
ยอด
ทำไมตุงจังครับห้าร้อยห้าสิบห้า
แบกอยู่คนเดียว
ธรรมดาลูกพี่ ตุงบ้าอะไรเขามีแต่ตึงมึงมาตุงมาเติงอะไร อ๋อ